สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมา spoil Anime เรื่องศึกสุดท้ายของเธอกับผมคือจุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่นะครับ Anime นี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับเพิ่งออกฉายเลยนะครับ ก็ตัดมาที่หนึ่งปีที่แล้วนะครับ พระเอกเนี่ย ได้ไปช่วยแม่มดคนหนึ่งที่อยู่ในคุกนะครับผมสีชมพูนะครับแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ให้ ข้าวของเงินทองไปให้กับ แม่มดคนนั้นนะครับ แล้ว ให้หนีไปนะครับ คือพระเอกเนี่ยถูกจับนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ ก็คือพระเอกเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของ คนคนหนึ่งนะครับ ที่แข็งแกร่งมากนะครับ แล้วพระเอกเป็นผู้สืบทอดดาบดารานะครับ ทางเบื้องบนเนี่ยให้พระเอกเนี่ยไปจัดการกับแม่มดแห่งน้ำแข็งวินาศนะครับ แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้เอาดาบ ดาราที่เขาได้สืบทอดมาจากอาจารย์คนนั้นนะครับ เอาไปสู้กับเพื่อนๆพ้องๆที่ยืนอยู่นี้ครับ พระเอกนะครับ ชื่ออิสกานะครับ ส่วนนางส่วน ผู้หญิงผมสีแดงนะครับ ชื่อ เนเนะนะครับ ส่วนผู้ชายผมสีขาวนะครับ ชื่อว่าจินนี่นะครับนี่ผู้ชายผมสีขาว ผู้หญิงผมสีขาวนะครับ ที่ดูนมโตๆนะเอ้ยไม่ใช่ ชื่อมิสวิคคาสนะครับ เป็นหัวหน้านะครับ แล้วจากนั้นพวกพระเอกก็ไปเจอ ถิ่นฐานของ พวกศัตรูพวกภูตนะครับ แล้วก็สู้กันอย่างเมามันแล้วก็ชนะมาได้นะครับ แล้วเมดของเหมือนส่วนตัวของ นางเอกที่เป็นแม่มดนะครับ ก็ มาสู้กันนะครับ แล้วก็เกือบชนะนะครับ แต่นางเอกเนี่ยที่เป็นแม่มดแห่งน้ำแข็งวินาศนะครับ ก็ได้มา ปกป้องเมดของตัวเองเอาไว้นะครับ แล้วทั้งสองคนก็จ้องตากันนะครับ แล้วก็ สู้กันนะครับ และระหว่างที่สู้นะครับ นางเอกกับพระเอกนะครับ ก็ได้รู้กันว่าทั้งสองคนมีเป้าหมายเหมือนกันนะครับ จากนั้นนางเอกก็ลื่น หกล้มนะครับ ลื่นล้มจากภูเขานะครับ แล้วพระเอกก็ไปจับเอาไว้นะครับ แล้วก็เจอฉากเลิฟซีนกัน จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้ไปดูละครนะครับ ละครหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป เจอพระเอกโดยบังเอิญนะครับ อืมเวลกูไปเลย ก็สำหรับ Anime เรื่องศึกสุดท้ายของเธอกับผมคือจุดเริ่มต้นของโลกใบใหม่นะครับ ก็ได้จบลงแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ